ราชินี Cleopatra เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความงาม Cleopatra ที่ 7 ราชินีแห่งอียิปต์โบราณ เป็นหนึ่งในสตรีที่โดดเด่นและมีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ เธอถูกจดจำในฐานะหญิงผู้ทรงอำนาจ และมีเสน่ห์ดึงดูดใจ จนสามารถครองหัวใจของผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโรมันอย่างจูเลียส ซีซาร์และมาร์ค แอนโทนีได้ อย่างไรก็ตาม ภาพลักษณ์ความงามที่เล่าขานกันมา อาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ภาพลักษณ์ที่ถูกบิดเบือนโดยประวัติศาสตร์ ภาพลักษณ์ของ Cleopatra ในวัฒนธรรมสมัยใหม่ มักถูกสร้างให้เป็นหญิงงามที่น่าหลงใหล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาพยนตร์ฮอลลีวูด แต่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ ชี้ให้เห็นความจริงที่แตกต่างออกไป เหรียญโบราณที่มีการสลักภาพใบหน้าของเธอ และประติมากรรมโบราณที่ถูกค้นพบ มักแสดงให้เห็นถึงใบหน้าที่มีลักษณะเป็นผู้หญิงธรรมดา ไม่ได้มีรูปโฉมที่งดงามเกินกว่าใคร ทำให้มีความเป็นไปได้สูงว่า ความงามทางกายภาพไม่ได้เป็นอาวุธหลักของเธอ เสน่ห์ที่มาจากสติปัญญาและไหวพริบ สิ่งที่ทำให้ Cleopatra โดดเด่นอย่างแท้จริงคือ ความเฉลียวฉลาด และความสามารถทางการทูตของเธอ นักประวัติศาสตร์ชาวโรมันอย่างพลูทาร์กได้บันทึกไว้ว่า เสน่ห์ของเธอไม่ได้อยู่ที่รูปร่างหน้าตา แต่มาจากความสามารถในการสื่อสาร การใช้คำพูดที่ฉลาดหลักแหลม และมีไหวพริบที่สามารถเอาชนะใจผู้คนได้ เธอยังเป็นผู้หญิงที่มีการศึกษา พูดได้หลายภาษา และมีความเข้าใจลึกซึ้งในเรื่องการเมืองและการปกครอง ความรักที่ขับเคลื่อนด้วยอำนาจและการเมือง ความสัมพันธ์ของ Cleopatra กับจูเลียส ซีซาร์และมาร์ค แอนโทนีไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวความรักธรรมดา แต่มันคือการสร้างพันธมิตรทางการเมืองที่แข็งแกร่ง Cleopatra ใช้ความสามารถของเธอในการโน้มน้าว และสร้างความสัมพันธ์กับผู้นำโรมัน เพื่อปกป้องและรักษาอำนาจของอาณาจักรอียิปต์ในยุคที่ถูกคุกคามจากมหาอำนาจโรมัน การกระทำของ Cleopatra เป็นเครื่องพิสูจน์ว่า เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้มาจากความสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความสามารถ ความกล้าหาญและสติปัญญา ที่ทำให้เธอก้าวข้ามข้อจำกัดทางเพศในยุคนั้น เพื่อเป็นผู้หญิงที่มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์โลก คุณคิดว่าอะไรคือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งถูกจดจำในประวัติศาสตร์?